สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันเวลาที่เขาไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Ten of Cups คิดถึงความเติมเต็ม คิดถึงความเป็นครอบเป็นครัว ในวันที่เราเคยวางแบบแผน ในวันที่เราเคยวางเป้าหมาย ในวันที่เราใช้ทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกัน ความรักคือการเอาใจใส่และการดูแลซึ่งกันและกัน คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเติมเต็ม คอยห่วงใย คอยดูแลและ support ในทุกสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในความรู้สึกหรือการแคร์ใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์ มีไพ่พลังงานไพ่เจ็ดดาบ คำพูดโกหก คำพูดการกระทำที่ทำลับหลัง มีคนที่ปกปิด มีคนที่ซ่อนเร้น หรือในวันนั้น เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงว่าเขาโกหกกับเรา แต่เราพร้อมที่จะให้อภัยกับเขาได้ในวันนั้น ในวันที่เราไม่อยากเสียใจอีก เราไม่อยากผิดหวังกับคำพูดไม่จริง กับคำพูดไม่ได้ชัดเจนของเขาในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ในแปดถ้วยเป็นฝ่ายคุณที่เดินจาก เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยมา หรือในวันที่ห่างไกล เป็นฝ่ายคุณที่ก้าวเดินไปข้างหน้าแล้ว คุณจะไม่มองหันหลังย้อนไปในอดีตที่ผ่านมา ถ้วยแห่งความรู้สึกที่เราถือหัวใจของเรา เป็นฝ่ายเราที่เหมือนทุ่มเทและห่วงใยให้เขาในวันนั้น แต่เขาไม่เคยแคร์ไม่เคยสนในความรู้สึกของเรา อยากจะใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเราก็ทิ่มแทงใจกับเรา หรือไม่เคยสนใจในเรื่องความรู้สึกของเราในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่เอเราครับ การเริ่มต้นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง การดูแลการเอาใจใส่ หรือสำหรับบางท่านมีการที่โฟกัสถึงเรื่องของความรู้สึกในตอนนี้ของคุณซะมากกว่า คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวของคุณเองนะ โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง ความชัดเจนในตัวของคุณเอง ตอนนี้ใจของคุณอาจจะเป็นไฟเราที่ใจแข็งมากกว่า ในวันนี้เราจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับหัวใจที่เรารักและเราเป็นห่วงเขาในตอนนี้เรากลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิมของเรานะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังผ่านพ้นไปกับสายลมที่พัดพาความรู้สึกที่ เป็นของเรากลับคืนมาในตอนนี้หรือการที่ในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของของเรานะครับว่าเขากำลังเจ็บปวดและกำลังทุกข์ใจในวันที่คุณเปลี่ยนไปในวันที่คุณไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญคือความมั่งคั่งคือการที่มีเงินเก็บเงินเยอะเงินมากในตัวของคุณเองเป้าหมายแห่งอนาคตในเรื่องทรัพย์สินเงินทองคุณคุณเป็นคนที่วางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองอยู่อย่างเสมอหรือการที่คุณกับเขายังมีการที่ยังตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะมีที่ดินบ้านรถร่วมกันมานะมีพลังงานไพ่ดูเวอร์การเรียนรู้เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเราจะไม่กลับไปเสียใจอีกในพลังงานเก่าๆในสิ่งเก่าๆในสิ่งเดิมๆเราอยากได้รับความเชื่อมั่นเราอยากได้รับกับความเชื่อใจนะมีพลังงานไพ่ดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเหมือนเราก็ยังเอาเขาออกจากความคิดของเราไม่ได้การที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการที่เรามอบใจให้เขาไปในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังตัดใจจากเขาในวันนั้นไม่ได้เราเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดเราเป็นฝ่ายที่กลับมาทบทวนในสิ่งที่เราให้ใจกับเขาทำไมเขาถึงทำผิดกับเราเพราะเขาไม่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้รักเรามากพอเท่าที่เรารักเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นหรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆหรือมีคนที่เอาแต่ใจหรือในตอนนี้มีคนที่กำลัง มองรูปคุณอยู่มองภาพคุณอยู่หรือการที่เขากำลังส่องโปรไฟล์ของคุณอยู่คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจสำหรับบางท่านมีการที่มีคนที่ส่งข้อความมางอมาทักทายคุณแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจและความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าแต่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การกระทำที่แสดงถึงความรู้สึกคำพูดตรงกับความคิดจิตใจในความรู้สึกที่แสดงออกมาด้วยจิตที่แท้จริงของเขาเขาอยากกลับมาชดเชยเขาอยากกลับมาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาจะทำทุกสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้สมที่คุณเคยให้โอกาสและคุณให้โอกาสกับเขาได้ไหมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่เอแล้วครับนี่คือโอกาสที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่อยู่เคียงข้างคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขามีไพ่พลังงานไพ่ ในสี่ถ้วยนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรับรู้เรื่องของคุณมีพลังงานไพ่ความ รู้สึกที่หวงแหนในตอนนี้ของเขานะเขากำลังมองคุณอยู่ห่างๆว่าคุณเป็นยังไงบ้างในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในความรู้สึกในวันที่ไม่มีคุณในวันที่ห่างไกลมีคนที่กำลังคิดถึง The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อกูลเขาคนที่เคยดูแลเขาคนที่เคยห่วงใยเขาที่สุดเขาอยาก กลับไปพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่สิบดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอคุณอีกแล้วมีเรื่องราวต่างๆอยู่ในความคิดของเขาตั้งมากมายไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นคุณค่าที่คุณเคยมอบให้เขาในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอกันมีไพ่พลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยมีคนที่อยากขอโอกาสมีคนที่อยากวิงวอนอ้อนวอนขอร้องคุณหรือด้วยแรงอธิษฐานเขากำลังอธิษฐานขอพรให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณกลับมาเป็นความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากรู้ว่าคุณยังมีความรู้สึกเดียวกับเขาอยู่หรือเปล่ามีไพ่ของเดอะซันเนี่ยคือคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ความสดใสในเส้นทางเดินที่คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกันในทุกๆวันในสิ่งที่เราเคียงข้างและเราเคียงคู่ไปด้วยกันเขากำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยประสบความสำเร็จมาด้วยกันมีพลังงานไพ่ทัวร์ครับความรักความห่วงใยเขาอยากอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นของคุณอีกครั้งหนึ่งการมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันต่างฝ่ายต่างเห็นในความรู้สึกซึ่งกันและกันความรักคือการให้ให้และเห็นคนที่รักของเรามีความอบอุ่นหรือมีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากให้คุณรู้ถึงความคำพูดของเขาในตอนนี้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนมีพลังงานไพ่ในห้าเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเหน็บหนาวความอ้างว้างในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกลับมาเห็นในทุกสิ่งทุกๆอย่างสิ่งดีๆสิ่งเล็กๆที่คุณเคยทิ้งให้กับเขาก็คือความรู้สึกก็คือความดูแลก็คือความห่วงใยจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานหรือมีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีข้อตกลงมีคำผูกพันมีคำผูกมัดการสัญญาแล้วรักษาคำมั่นรักษาคำสัญญาเราไม่อยากเสียใจในคำสัญญาที่ไม่จริงในสัญญาที่ไม่ได้ชัดเจนนะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเส้นของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณกำลังสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาที่เขากำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ความร้อนใจความร้อนรนมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่กังวลกระวายใจ อยากเป็นคู่คุณอีกครั้งหนึ่ง The Emperor นะครับ ชาวเมษธาตุไฟนะ คนที่เป็นคู่ดูแลกันในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามเสียใจ คุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา ในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเสียใจ คุณก็เคยให้กำลังใจเขา ในวันที่เขาไม่สบายใจ คุณเป็นที่ปรึกษา คุณเป็นคนที่หาทุกสิ่งทุกๆอย่างให้กับเขาดูแลและเอาใจใส่เขาดีที่สุด เขาอยากพบเจอ เขาอยากขอโทษ เขาอยากสัญญา เขาอยากสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่เขาผูกพัน เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่เขารัก และคนที่เขารักที่สุดก็คือคุณในตอนนี้ มีคนที่กำลังรู้ใจว่าเขารักคุณ ว่าเขาแคร์คุณ ว่าเขาจะทำทุกอย่างให้คุณกับเขาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่ของการที่เขากำลังสร้างอนาคต เขากำลังสร้างความหวังในสิ่งที่เขาหวังในเป้าหมายของเขาในการงานในการเงิน ในทรัพย์สินเงินทองที่มีร่วมกัน มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน มีคนที่ยอมรับผิดในทุกเรื่อง มีคนที่ยอมรับผิดในทุกๆอย่าง เขายอมรับผิดว่าในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่หลงไป เป็นฝ่ายเขาที่พลาดไป เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณตั้งมากมาย คุณยังพร้อมให้เขาเข้ามาเป็นอนาคตมาเป็นความหวัง ซึ่งกันและกันอีกครั้งได้หรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ Four of Wands นี่คือการลงหลัก การปักฐาน การพูดคุย การเคลียร์ใจ การใช้หัวใจและความรู้สึกพูดคุยกัน การลดอีโก้ แล้วกลับมาปรับความเข้าใจนะ มีพลังงานไพ่ Four of Swords ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่น ความนิ่งของคุณ คุณเฉยชา คุณเย็นชา ในตอนนี้เขาอ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณคิดยังไง เขาอยากได้ยินเสียงของคุณว่าคุณให้อภัยกับเขาได้หรือเปล่า ในวันนี้เขาเป็นฝ่ายที่รอคอย ไม่ว่าการเวลาไม่ว่าวันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขายังรอคอยคุณ รอคอยวันที่ได้พบ รอคอยวันที่ได้เจอ รอคอยวันที่คุณให้อภัยในสิ่งผิด และกลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ ห้าถ้วยนะ ความผิดหวัง ความเสียใจ ในวันนั้นเขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวด ในวันนี้เขาดูแล้วว่าความรู้สึกของเขาในวันที่ไม่มีคุณนี้มันช่างเจ็บปวดมากมายเหลือเกิน ในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้ ในตอนนี้เขากำลังสำนึกผิดกำลังกลับมา ตกตะกอนตกผลึกแห่งความคิดคุณคือความสดใสคุณคือความอบอุ่นของเขาคุณคือไอรักแห่งความอบอุ่น เขาอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มของคุณ แววตาที่สดใส แววตาที่คุ้นเคย เป้าหมายเดียวกันนะ เป้าหมายตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีเป้าหมายเดียวกัน กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับไปพิชิตใจคุณนะ มีพลังงานไพ่ในหกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่ หรือในตอนนี้เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณ ในสิ่งที่ขาดหายไป เขาจะทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าความอึดอัดการปกปิด การปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาในตอนนี้ มีความรู้สึกที่เจ็บปวดอยู่ในความรู้สึกของเขา ในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณ ในสิ่งที่เขาทำผิดไป มีไพ่พลังงานไพ่เดท เดทคือการจบการเลิกราการหย่าร้าง ไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจ เขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพัน เขาอยากรู้ว่าใจคุณยังคิดเหมือนเขาอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกของคุณยังเหมือนอย่างที่เขาเคย รู้สึกในตอนนี้หรือเปล่า เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิด เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึก เขาอยากได้ยินเสียงของคุณ มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician คือพลังงานไพ่ดาวพุธ คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ความรักคือการเรียนรู้อยู่ร่วมกัน ความรักคือการช่วยเหลือและเกื้อกูลและเกื้อหนุน ความรักคือการที่ทำให้คนที่รักและคนที่รักไว้ใจ และเชื่อมั่นในตัวของกันและกัน ในตอนนี้เขาอยากให้คุณเชื่อมั่น เขาอยากให้คุณไว้ใจในตัวของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้ากาความทุ่มเท ความรับผิดชอบ หรือในตอนนี้เขากำลังกลับเข้ามาทุ่มเทกับคุณให้มากกว่าที่ในวันนั้นที่มันขาดหายไป มีไพ่ของใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพัน เขากำลังสับสนในความคิดในความรู้สึกของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณ คุณจะเปิดโอกาสและคุณจะรับเขาไปใน ความรู้สึกของเขาอีกหรือเปล่า เขาอยากขอโทษ เขายิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึก ยิ่งรักความรู้สึกยิ่งทวีคูณขึ้น มีพลังงานไพ่ The World นะครับ คือการเรียนรู้ การเรียนรู้ไปด้วยการการมองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไป คุณรู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนผิด สิ่งไหนเป็นไพ่แห่งการที่ได้เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง การขอโทษ การแก้ไขในสิ่งที่ทำพลาดพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมา สำหรับ การแก้ไขแก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบันอดีตที่หวนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ มีไพ่พลังงานไพ่ Nine of Pentacles การมองดูถึงสถานการณ์ ตอนนี้เขากำลังมองดูถึงสถานการณ์ว่าจะกลับเข้าไปในความรักในความสัมพันธ์ของกับคุณยังไงดี ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังวางแผนการที่จะกลับไปง้อไปขอคืนดี เดินหน้าติดต่อขอโทษคุณก่อน ขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดไป มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย คุณกับเขายังเป็นคู่คนที่รักคนที่แคร์ซึ่งกันและกัน คุณคือสิ่งดี คุณคือโชคดี คุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไป ในวันนั้นเขารู้ตัวนะว่าเขาได้ในสิ่งที่ดีที่สุด เขาโชคดีขนาดไหน ที่ได้อยู่กับคนที่รักเขาที่สุด เขารู้แล้ว เขารู้ใจของเขาว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุด Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ ในวันนั้นเขาอาจเป็นฝ่ายที่เปลี่ยนไป แต่ในวันที่เป็นปัจจุบัน เขาไม่ได้เปลี่ยนไป เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดี ที่เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสทุกเวลาทุกจังหวะ เขาอยากเรียนรู้กับคุณอยู่ตลอดเวลา เขาอยากร่วมใช้เวลาและวันเวลาไปด้วยกัน การพบเจอกัน การพบเจอกันในทุกๆวันและลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเล่าเรื่องอนาคตเล่าเรื่องความฝัน เล่าเรื่องความฝันให้แก่กันและการฟัง การกำหนดในโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของคุณเอง คุณจะเป็นคนที่อยู่เหนือแห่งกาลเวลาและโชคชะตาของคุณ คุณจะเป็นคนที่กำหนดในตอนนี้ของคุณ คนที่รัก คนที่แคร์ คนที่ห่วงใย คุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาไหมนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นใหม่ความเสียใจ มีคนที่อยากพูดคำว่าเขาเสียใจเขาขอโทษ ในสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจของคุณ หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือคนที่ไม่ได้จริงใจ มันเหมือนเขาก็ยังติดเรื่องค้างคากับคุณไว้ตั้งมากมายในสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณแล้วยังไม่ได้ทำเพื่อคุณนะ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้านะครับ การมองไปข้างหน้าด้วยกัน มีไพ่พลังงานไพ่ในสิบเหรียญ ในอนาคตข้างหน้าคุณกับเขาอาจมีการที่ได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยได้เคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ไพ่ของสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีไพ่ของ Knight of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่การกลับมาเหมือนความกลัวของเรา เรายังกลัวเขาอยู่ เรากลัวเขามาพูดโกหกกับเรา ทำให้เราไว้ใจ ทำให้เราเชื่อใจ ทำให้เราเชื่อมั่นกับเขานะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ในวันนั้นเขาอาจเป็นฝ่ายที่เหมือนทะนงตัวว่าคุณยังไงก็ต้องอยู่เคียงข้างเขา คุณยังไงก็ต้องดูแลเขา แต่ตอนนี้เขาจะลดทุกๆอย่างกลับมาง้อคุณนะ เพราะการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้ว่าในสิ่งที่เขาทำผิดไปในวันนี้คุณเป็นเหมือน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นใจและดูแลตัวเองเก่งและเอาใจใส่ตัวเอง และเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินหรือการหาเงินให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Page of Cup เป็นพลังงานไพ่ความน้อยใจ ในอดีตที่ผ่านมามีไพ่พลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกันใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยมีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles นะคนที่อยู่ด้วยกันพร้อมที่จะสร้างอนาคตและอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจและมีเงินเก็บเงินก้อนร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้า ห้าถ้วยนะครับความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียใจไปมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ผิดหวังในตัวของเขาแต่ในวันที่คุณผิดหวังตอนนี้เขากำลังผิดหวังในการกระทำของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดว่าทำไมในวันนั้นเขาทำให้คนที่รักคนที่ห่วงใยกับเขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นมีพลังงานไพ่ใน The Magician ขอโทษในสิ่งที่ทำผิดไปมีไพ่พลังงานไพ่ The Chariot การเดินทางการเผชิญหน้าความอดทนความเข้มแข็ง ในเส้นทางเดินแห่งความรักมีมีสิ่งที่เข้ามาลองใจมากมายนะว่ารักกันจริงหรือเปล่าว่าแคร์กันหรือเปล่าว่าจะอยู่ร่วมกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจหรือเปล่ามีไพ่พลังงานไพ่ The Last Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอกันสำหรับบางท่านอาจหมดผลวิบากกรรมด้วยร่วมกันมาสำหรับบางท่านยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันยังต้องมาพบมาเจอกันอยู่ดีในวันที่เขาไปเรียนรู้ในวันที่เขาต้องไปรับกรรมของเขาในสิ่งที่เขากระทำก่อนให้เขาทุกข์ให้เขาเศร้าให้เขาเสียใจจนเขา เจ็บปวดที่สุดในวันนี้เขาถึงจะรู้ว่าใครคือคนที่ห่วงใยว่าใครคือคนที่ดูแลว่าใครคือคนที่รักและคนที่ผูกพันซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The World นะ The World ในวันที่สิ้นสุดในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับ มาเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Two of Wands นะการติดต่อการส่งข้อความเขาอยากส่งข้อความได้เขาอยากติดต่อทักทายหาคุณอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความเพราะเขาอยากรู้ใจคุณในวันนี้เขายอมพ่ายแพ้ กับหัวใจของคุณเพียงคนเดียวนะครับเขารู้แล้วว่าใครที่อยู่ด้วยในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจคุณคือรักแท้ ของเขานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ